วิลลี่นะครับวันนี้พามาชมงานติดตั้งในรถ Toyota Alphard คันนี้นะฮะ เนี่ยฮะเป็นงานตีตู้สูตรในหลุมยางอะไหล่ครับ เนี่ยฮะเข้ารูปงานเรียบร้อยสภาพเดิมๆฮะแล้วเราเป็นทำเป็นช่องตะแกรงระบายเบสนะครับ เวลาเราปิด ผ้ายางปูพื้นไปปุ๊บเนี่ยงานก็จะดูเรียบร้อยสวยงามเหมือนเดิม นะฮะ เข้ารูปกลมกลืนเลยนะฮะ ซับนี่เราใช้เป็นซับของ Mercury นะครับในรุ่นสิบนิ้วเหล็กหล่อนะฮะ นะฮะงานสภาพเดิมๆดูดีเลยครับแล้วเดี๋ยวตามมาชมตอนหน้านะครับ ครับในส่วนของจอหน้านะครับเราใส่เป็นจอเก้านิ้วตรงรุ่นครับตัวนี้เลยฮะ เป็นจอตรงรุ่นของเอาผ่านเข้าเบ้าเดิมนะฮะเป็นปลั๊กสำเร็จรูปแล้วก็คันนี้เนี่ยเราเพิ่ม Mirror Link ของ Ingress รุ่น Pro นะครับเป็นตัวเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเนี่ยขึ้นไปเล่นบนจอได้เลยนะฮะผ่าน เอ่อเรียกว่า Wi-Fi นะไร้สายครับเนี่ยฮะ นะจอเพดานด้านหลังเราใส่เป็นสิบนิ้วของ Alpine ครับในรุ่นสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ เล่นตามจอหน้าได้ครับ แล้วคันนี้เนี่ยทำพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะเราทำเป็นแยกสองโซนครับเล่นหน้าแยกหลังเลยนะครับ ข้างหลังเราก็ใส่เป็น Mirror Link ของ Ingress Pro อีกตัวหนึ่งนะฮะ สามารถเล่นแยกหน้าอย่างหลังอย่างได้เลยนะครับ โดยการ control ผ่าน pre ด้านล่างนะฮะข้างล่างนี่เรามี pre เป็นตัวปรับระบบเสียงตอนหลังอีกทีหนึ่งนะฮะแล้ว power amp นี่เป็นของ Mercury ติดตั้งซ่อนใต้เบาะ เนี่ยฮะตอนนี้หน้าอย่างหลังอย่างแล้วเล่นคนละโซนกันเลยครับสองโซนครับ เนี่ยข้างหลังดู YouTube ไปได้เลยนะฮะ โอ้โหแล้วเบสหนักจริงๆนะคันนี้ เดี๋ยวเปิดลองเสียงนะฮะ ยาวไป ลงตัวครับในรถ Toyota Alphard กับ ระบบเครื่องเสียงเต็มระบบคันนี้นะฮะท่านสนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้าวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ